ก็โอเคครับผมวันนี้ช่องเซซุนะทีวีนั่นเองนะครับผมโอเควันนี้ผมก็มาจะมาเอ่อแจกสคริปต์เสกเลเวลนะครับผม dupe เลเวลของของ map เอ่อ Fish นั่นเองนะครับผมโอเคครับส่วนตัวสคริปต์นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผมสำหรับใครจะไปเอาก็ไปเอาได้เลยนะครับโอเคมาก็โอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> จะเป็นสคริปต์ตัวนี่นะครับโอเคเดี๋ยวเรา inject ไปกันเลยนะครับรอ run ไปหนึ่งนะผมใช้ตัว run เป็น Solara วี สาม นะครับโอเคมาเลยโอเคกด run ไปเลยนะครับผมพอกด run เสร็จนะครับก็จะขึ้นมาหน้านี้นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็ไป inject key นะเออไม่ใช่ inject เรียกว่า get key เออกดตัวนี้ผมจะเป็น root lab นะฮะโอเคครับผมเข้าไปใน Google เลยวิธีการหาคีย์ง่ายๆนะครับผมทุกคนดูต้องดูคลิปให้จบนะอันนี้ออกมาโอเคกด start ครับผม start มา รอแป๊บนึงนะอ่าไม่ได้ครับกดใหม่จนกว่ามันจะขึ้นหน้านี้นะครับโอเคหน้านี้ได้หน่อยโอเคครับแล้วก็มารอหน้านี้ประมาณสัก สามสิบถึงหนึ่ง นาทีนะครับผมโอเคแล้วก็ไปเล่นในเกมรอเลยก็สำหรับสคริปต์ตัวนี้นะก็ผมสำหรับผมนะครับผมเห็นว่ามันมันเสกเลเวลได้ดีนะผมเสกได้จริงนะโอเคครับผมเอาไว้สามารถไปเสกเลเวลให้เพื่อนดูได้นะฮะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนตัวนี้เสร็จเลยนะครับโอเคครับผมทุกคนครับตอนนี้ก็อันนี้นะครับ unlock ไปหนึ่งทีนะครับผมก็มันจะมาให้เราทำอีกรอบหนึ่งนะรอบสุดท้ายแล้วครับกดไปเหมือนเดิมโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ unlock ไปเลยรอบสุดท้ายครับจากนั้นเราก็มาเอา key กันเลยนะครับกด get key นะครับผม get a new key นะครับโอเคได้ key แล้วจากนั้นนะครับให้ทุกคนกดคัดลอกเลยนะครับเข้าไปในเกมใส่ key กด Ctrl V นะครับแล้วก็ use key ครับผมกดไปเลยโอเคครับรอสักพักหนึ่งนะครับโอเคนี่แหละครับได้แล้วนะครับเป็นสคริปต์ของค่าย Moon X Hub นะฮะทุกคนครับต่อไปนะครับมาเสกเลเวลกันให้ทุกคนไปที่ Miss นะครับอันนี้เลเวลนะนี่ครับผมดูนะ Visual Cash อันนี้ก็เงินนะผมเสกเงินได้อ่าเอาเป็นสักนี่แล้วกันหนึ่งพันเหรอ <laughs> Visual Level นะครับเลเวลเอาเป็นสิบสองนี่ครับได้เลเวลมาเลเวลสิบสองแล้วนะครับส่วนเงินต้อง enter ด้วยฮึบนี่ไงได้แล้วนี่นะครับทุกคนวิธีการเสกเลเวลนะครับเสกเงินได้ด้วยนะตอนนี้ผมจะเอาเวลเป็นสักเจ็ดร้อยห้าสิบละเห็นไหมโคตรเร็วอ่ะทุกคนดูสิ <laughs> โอเคครับผมสคริปต์ตัวนี้ก็นี่นะครับเวลตันแล้วเข้ามาไม่ถึงเข้าแบบมาไม่ถึงสิบนาทีเวลตันแล้วครับโอเคผมถ้าใครสนใจสคริปต์ตัวนี้นะผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนะครับอย่าลืมเข้าไปเอากันนะบ๊ายบาย